สำหรับจังหวัดสิงห์บุรีอยู่ในเขตภาคกลางตอนบนเป็นจังหวัดเล็กๆ มีพื้นที่ประมาณ 500,000 ไร่เศษ ก็มีประชากรประมาณ 200,000 คน แบ่งการปกครองออกเป็น 6 อำเภอ 43 ตำบล 364 หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ 42 แห่ง ปัจจุบันสิงห์บุรีเราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบ เรามีผู้สูงอายุเกือบจะแตะ 28% แล้วครับ ส่วนใหญ่คนสิงห์บุรีก็ประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก จะทำนา ประมาณปีละ 2-3 ฤดูกาลนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ทั้งดินและน้ำ
องค์การบริหารส่วนตำบลท่างาม อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี มีเขตรับผิดชอบครอบคลุม 11 หมู่บ้าน มีประชากรอาศัยอยู่ในพื้นที่ราว 5,217 คนค่ะ ตำบลท่างามมีสภาพพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มขนานไปกับแม่น้ำเจ้าพระยา
ตำบลท่างามเป็นชุมชนที่มีผู้นำ ที่มีความเข้มแข็งในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการน้ำ ตามแนวทางพระราชดำริ การจัดทำการเกษตรผสมผสานตามแนวทฤษฎีใหม่ และการนำความรู้เข้าสู่สถานศึกษาให้นักเรียนได้ให้เรียนรู้ มีการจัดกลุ่มการส่งเสริมอาชีพให้กับผู้สูงอายุ รวมถึงมีการขยายผลแหล่งเรียนรู้บ้านสมุนไพร
เพื่อบูรณาการให้ทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อม สร้างสุขภาวะที่ดีให้กับประชาชน พัฒนาสู่เมืองน่าอยู่ และสังคมเป็นสุขอย่างสมดุลและยั่งยืนค่ะ
ประเด็นแรกในเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อม นะก็โดยเฉพาะในเรื่องของการบริหารการจัดการขยะ ด้านการจัดสวัสดิการ และกองทุน ด้านการศึกษา ด้านโครงสร้างพื้นฐานและ การบริการสาธารณะ ความปลอดภัยในชีวิต 5 ประเด็นนี้เราสามารถที่จะทำให้ประชาชนของตำบลท่างามนะมีสภาวะที่ดี
อบต.ท่างาม เมืองน่าอยู่อันดับหนึ่งของสิงห์บุรี ด้านโครงสร้างพื้นฐานและบริการสาธารณะ
ซึ่งงานจัดเก็บรายได้เนี่ยมันจะมีความสำคัญกับ ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขององค์การบริหารส่วนตำบลท่างาม เนื่องจากรายได้เนี่ย จะต้องนำมาจัดทำงบประมาณเพื่อที่จะ นำไปพัฒนา ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคุณภาพชีวิตเนี่ยให้กับประชาชนในตำบลท่างามของเรา เรานำเทคโนโลยีมาช่วยในเรื่องของการจัดเก็บค่าน้ำประปากับค่าขยะ ในเรื่องของการนำโปรแกรมมาใช้นะคะ เพื่อที่จะลดในการทำงานเรื่องของการออกใบเสร็จ แต่ก่อนนี้เราจะผ่านธนาคารเฉพาะภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกับภาษีป้ายนะคะ ตอนนี้เรา ใช้ระบบสแกนจ่ายในระบบพร้อมเพย์ ซึ่งประชาชนเนี่ยไม่ต้องเดินทางมาติดต่อราชการ ถ้าทราบยอดเงินในการชำระภาษีก็สามารถสแกนจ่ายได้เลยโดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม
เพื่อให้บริการสาธารณูปโภค อบต.ท่างาม ได้ปรับปรุงพัฒนาระบบน้ำประปาชุมชน ให้สามารถเป็นน้ำประปาดื่มได้
ติดเครื่องกรองน้ำที่ใช้ RO ที่ดื่มได้โดยไม่ต้องเสียตังค์ เพื่อลดค่าใช้จ่ายของประชาชน เป็นจุดๆประมาณ 5-6 จุด
อบต.ท่างาม ได้ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีระบบไลน์เข้ามาใช้ผ่านกลุ่มที่ชื่อว่า ไฟสว่างทางสะดวก ที่จะคอยรับแจ้งข้อมูลข่าวสารจากสมาชิก ในการเข้าไปแก้ไขจุดเสียหายชำรุด หรือโครงสร้างพื้นฐานเกิดความเสียหายจากเหตุต่างๆ
ตั้งแอปกลุ่มไลน์ขึ้นมา คือไฟฟ้าทางสะดวก เพื่อบริการประชาชนโดยที่ไม่ต้องมาเขียนคำร้องลดระยะการทำงานลง โดยที่เขาส่งสมาชิกส่งไลน์มาหรือสมาชิกในกลุ่มส่งมา ในกลุ่มไลน์ว่าไฟเสีย ทางผู้บริหารก็จะไม่ต้องทำอะไรเลย ผู้ปฏิบัติจะปฏิบัติเองเลย
อบต.ท่างาม เมืองน่าอยู่อันดับหนึ่งของสิงห์บุรี ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
เรามีกล้องวงจรปิดครอบคลุมทุกหมู่บ้านอบต.ท่างามเป็นศูนย์ควบคุมซึ่งเราก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าในกรณีที่มีเหตุอะไรที่สำคัญรถเข้ารถออกอะไรตรงนี้
บางครั้งบางคราวการส่งต่อข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราอาจจะจับตัวคนร้ายได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็ประกอบกับรีบส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีเพราะตำรวจเขาก็จะมีแฟ้มประวัติอาชญากรรมคนร้ายอยู่แล้ว
ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของอบต.ท่างาม สามารถเรียกใช้บริการรถฉุกเฉินนำส่งผู้ป่วยจากบ้านไปโรงพยาบาลได้ค่ะ โดยการแจ้งเข้าไปยังกลุ่มไลน์ที่มีชื่อว่า รับรู้ร่วมกันต่อสายป้องกัน แล้วก็แจ้งความประสงค์ใช้บริการ นัดหมาย รถฉุกเฉินนำส่งผู้ป่วย ก็จะไปให้บริการถึงที่หน้าบ้านทันที
ประชาชนเนี่ยพอสแกนเข้ากลุ่มไลน์นะครับ เราก็จะมีข้อตกลงในการทำงานร่วมกัน การใช้งานนะครับก็คือจะต้องเกี่ยวกับ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อย่างเช่น สามารถแจ้งเหตุอัคคีภัยได้ สามารถแจ้งเหตุวาตภัยได้ สามารถแจ้งเหตุอุบัติภัยได้ ประชาชนสามารถขอรับการช่วยเหลือรถพยาบาลผ่านกลุ่มไลน์ตรงนี้ได้ รับข้อมูลข่าวสารตรงนี้แล้วพนักงานคนขับก็ไม่ต้องมารายงานผู้บังคับบัญชา สามารถทำงานร่วมกันกับโดยตรงของประชาชน
อบต.ท่างาม เมืองน่าอยู่อันดับหนึ่งของสิงห์บุรี ด้านสิ่งแวดล้อม
การบริหารจัดการขยะค่ะ ทั้ง 4 ประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขยะเปียกที่เริ่มต้นจากครัวเรือนชุมชนค่ะ ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย แล้วก็ขยะทั่วไปค่ะ เราก็มีการบริหารจัดการทั้ง 4 ประเภท ขยะรีไซเคิลเนี่ยเราก็มีการจัดทำกองทุนสร้างสวัสดิการจากให้ทุกคนรู้คุณค่าของขยะ รีไซเคิลก่อนที่จะทิ้งไปโดยที่ไม่เห็นประโยชน์ของมันค่ะ ก็นำมันมาสร้างสวัสดิการให้กับทุกคนได้ค่ะ ขยะอื่นที่ขายไม่ได้ อย่างเช่น ขยะเปียกนะคะ จากครัวเรือนเนี่ยเราก็ทำเป็นปุ๋ยได้ค่ะถังขยะเปียกลดโลกร้อนก็โดยการมอบถังให้เขาไปฝังแล้วก็ทำตามขั้นตอนวิธีการตามมาตรฐานที่กำหนดไว้อะค่ะ ซึ่งทุกครัวเรือนก็ได้ร่วมมือกันแล้วก็ จัดทำถังขยะเปียกร่วมกันค่ะขยะติดเชื้อเราก็นำไป รวมไว้ที่รพสตค่ะซึ่งรพสตเนี่ยเขาจะมีบริษัทมารับไปกำจัดอีกทีหนึ่งค่ะ
อบต.ท่างาม เมืองน่าอยู่อันดับหนึ่งของสิงห์บุรี ด้านสวัสดิการและคุณภาพชีวิต อบต.ท่างาม มุ่งมั่นที่จะสร้างคุณภาพชีวิตให้กับกลุ่มคนทุกช่วงวัยค่ะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในการร่วมมือกันสร้างเมืองให้น่าอยู่
ในการตอบโจทย์ครับแนวคิดของท่างามคือ Banana Solution ก็คือการแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆกล้วยๆครับทำยังไงทำงานเหมือนกับไม่ต้องทำโดยวันนี้ครับเราใช้ทุนทางสังคมก็คือคนดีคนเก่งคนสำคัญของพื้นที่เราเนี่ยเรามีใครบ้างถ้าเราค้นหาเจอนะครับเราจะสามารถดึงคนเหล่านี้ครับมาช่วยในการจัดการชุมชนได้อย่างเช่นโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยครับผมก็ดึงพวกคณาจารย์ข้าราชการบำนาญต่างๆครับมาเป็นทีมคณาจารย์ทีมบริหารจัดการดังนั้นอบต.ก็ลดบทบาทของการทำงานลงแล้วก็กระจายอำนาจครับรูปแบบเหมือนการกระจายอำนาจให้กับประชาชนนะครับได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนบริหารรับผิดชอบงานของตัวเอง เราเรียกว่าสูงวัยสร้างเมืองครับวันนี้ให้สูงวัยสามารถบริหารจัดการตัวเองได้จัดการตัวเองได้สร้างความพลเมืองให้กับตัวเองได้และพอเขาจัดการตัวเองได้เนี่ยความยั่งยืนมันเกิดขึ้นครับอบต.แค่หนุนเสริมให้งบประมาณแล้วเขาจัดการเองบริหารจัดการเองจัดสวัสดิการกันเองได้เพราะที่เนี่ยครับเรื่องของเสื้อชุดนักเรียนของเขายูนิฟอร์มของเขาเรื่องของการจัดการเรื่องการดูแลจัดสวัสดิการเวลามีการเกิดแก่เจ็บตายเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับเขาจัดสวัสดิการกันต่อได้รวมทั้งมีเรื่องของการออมด้วยออมสัจจะเสร็จปุ๊บเนี่ยพอครบ หลักสูตร1ปีเขาก็จะมีเงินกลับไปเป็นทุนประกอบอาชีพในการต่อยอดหรือว่าเป็นทุนในการดูแลตัวเองได้อย่างเงี้ยครับมันเป็นวิธีการของท่างาม
อบต.ท่างาม เมืองน่าอยู่อันดับหนึ่งของสิงห์บุรี ด้านการศึกษา อบต.ท่างาม เป็นเพียงหนึ่งเดียวขององค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี ที่มีการจัดการศึกษาและเปิดให้มีการดำเนินการเรียนการสอนในระดับอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3
ก็มีการเรียนการสอนขั้นพื้นฐานนะคะ ก็จะเป็นหลักสูตรทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีหลักสูตรเสริมนะคะ ก็จะเป็นหลักสูตรที่พิเศษขึ้นมา
พื้นที่ของตำบลท่างามติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา เราก็พยายามสอนเสริมในเรื่องของการว่ายน้ำเพื่อชีวิตให้กับเด็กๆกับนักเรียน อนุบาล
มีห้องเรียนดิจิตอลก็เป็นห้องเรียนคอมพิวเตอร์ แล้วตอนนี้เราก็จะมีห้องเรียนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วก็จะมีการเรียนการสอนในเรื่องของการคัดแยกขยะ การช่วยเหลือตนเองในเบื้องต้นของเด็กๆ ถ้าสมัครเข้ามาเรียนในโรงเรียนอนุบาลท่างามนะคะ ก็จะฟรีหมดทุกอย่างเลยนะคะ ก็จะได้ชุดนักเรียน ได้เครื่องเรียน อาหารกลางวัน อาหารเสริมนม มีรถรับส่งนะคะ
อบต.ท่างาม เมืองน่าอยู่อันดับหนึ่งของสิงห์บุรี คงไม่ใช่แค่ความฝัน เมื่อชาวตำบลท่างามทุกภาคส่วน วันนี้ได้ร่วมกันบูรณาการ การทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่
สำหรับอบต.ท่างาม ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐาน ความเป็นอยู่ประชาชน หรือว่าในด้านชุมชนกับความร่วมมือ ทุกคนพร้อมไม่ว่าจะจัดกิจกรรมอะไรจะเห็นความเข้มแข็งของชุมชนทุกด้าน
การพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมอนามัย สร้างสุขภาวะที่ดีให้กับประชาชน โดยเริ่มต้นจากบ้านเรือนสะอาดสวยงาม สู่การยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่อย่างมีความสุข พึ่งพาตนเองได้บนวิถีพอเพียง พัฒนาสู่เมืองน่าอยู่ สังคมเป็นสุขอย่างสมดุลและยั่งยืน และนี่ก็คืออบต.ท่างาม เมืองน่าอยู่อันดับหนึ่งของสิงห์บุรีค่ะ